มะยัง ภันเต มหาเถรัง วันทามะ มะยัง ภันเต มหาเถรัง วันทามะ มะยัง ภันเต มหาเถรัง วันทามะ
ตอนนี้ก็จะ ยก พระพุทธพจน์1 บาทนะครับ อัตตาหิกิระทุตถโม ได้ยินว่า ตน ฝึกได้โดยยาก การฝึกตนก็คือฝึกจิตของตนฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจของตน ฝึกยากฮะส่วนใหญ่ก็ มองแต่ผู้อื่นเป็นสำคัญ นะ น้อยนักหนานะปกติ ชาวโลกทั้งหลาย จะมองเข้ามาสำรวจตรวจสอบในตนเอง นะการมองไป ที่ผู้อื่น ว่าเขาทำสิ่งโน้นสิ่งนี้หรือยังเนี่ย ก็เป็นที่ชำนาญแห่งทางใจ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่าฝึกยากนะครับเราก็ต้องใส่ใจ อาศัยพุทธโอวาทนี้น้อมกลับเข้ามาพิจารณา สิ่งที่ ควร ทำควรแก้ไขในตนเองเป็นที่ตั้ง ก็จะดีขึ้นนะครับ นำเสนอโอวาทด้วยคำว่า คน เข้าท่า หรือไม่เข้าท่า นะครับ เข้าท่าไหมท่านทั้งหลายเข้าท่าไหม หรือไม่เข้าท่า นึกไปถึงเรือ จะเป็นเรือสินค้า เรือโดยสาร เวลาจะจอดเทียบ เพื่อขึ้นสินค้าเพื่อให้คนลง ที่ท่านั้น เขาก็จะต้องเทียบท่า บางที เทียบ ไม่แม่น เรียกว่ามันไม่เข้าท่า พอไม่เข้าท่าเนี่ยเรืออาจจะเสียหาย สินค้าอาจจะเสียหาย หรือผู้โดยสาร อาจจะได้มีอันตรายก็ได้ นี่เรือไม่เข้าท่า แต่ถ้าเรือมันเข้าท่า ก็เป็นประโยชน์ก็เป็นไปใช่ไหมครับ เวลาแต่ก่อนเขาต้อนโคไปเลี้ยง คนที่เลี้ยงโคเนี่ย บางทีเนี่ยต้องข้ามแม่น้ำ หรือว่าต้อง ต้อนโคลงไปที่ท่าเพื่อให้มันไปดื่มน้ำ เพราะถึงเวลามันก็ต้องดื่มน้ำ เวลาต้อนมันลงไปเนี่ย ถ้าคนผู้เลี้ยงไม่ชำนาญเรื่องท่าน้ำเนี่ย โคขาหักได้นะฮะ ลงไม่ถูกท่า ลงไม่ถูกท่าที่ควรลง อาจจะไปเจอโขดหิน หรือ น้ำลึกเกินไป มันก็ถลายลื่นลงไป แข้งขาหักได้ บาดเจ็บได้ อันนี้เรียกว่าโคไม่เข้าท่า ลงไม่ถูกท่า คน ก็เข้าท่าได้ไม่เข้าท่าก็ได้นะครับ คำว่าเป็นคนไม่เข้าท่าเนี่ยฟังดูไม่ดีเลยนะ ถ้าเป็นคนก็เป็นคนไม่เข้าท่า ไม่ต้องอธิบายนะ คนคนนี้เหรอไม่เข้าท่า แล้วเวลามาเป็นพระล่ะ เวลามาบวชพระองค์นี้หรือ ไม่เข้าท่า ฟังดูไม่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย จงอย่าเป็น คนไม่เข้าท่า ถ้าเป็นพระ ก็จงอย่าเป็นพระที่ไม่เข้าท่า ก็จงเป็นคนที่เข้าท่าเป็นพระที่เข้าท่าจึงจะได้ประโยชน์ เหมือนเรือที่ว่าอุปมาให้ฟัง ถ้าเข้าท่าได้ ก็เกิดประโยชน์ไม่เสียหาย คนถ้าเป็นคนที่เข้าท่า ก็ได้ประโยชน์และไม่เสียหายนะแต่ถ้าไม่เข้าท่าก็ไม่เกิดประโยชน์แล้วก็อาจจะเสียหายด้วย พระผู้มีพระภาคเจ้าโอวาททุกวันว่า อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ เธอทั้งหลาย จงยัง ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ยังไตรสิกขา หรือยังกุศลธรรมทั้งหลาย ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด สาธุสาธุสาธุ
สาธุ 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 ภันเต